โอ้ยหนักอ่ะ
โอ้ยอย่ามาสำออยเลยเธอ
โอ้ย
วิวเห็นตอนเขาถ่ายคลิปตอนไปวัดให้แม่ ต้องวิ่งตามแม่
ยูมายูมา สาวสาว
สาวอะไร
โกโก้ค่ะโกโก
หนูกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
้
อร่อยดิ ไม่อยากจะพูดไม่อร่อย แม่บ่ต้องว่าหรอก อร่อยก็ว่ามาเถอะ
วันนี้เราจะไปปลูกโกโก้กันนะคะโกโก้
อันแล้วใคร
ดีค่ะนี่สวนเรา ที่ต่างจังหวัดเนาะเลิกตัดผมหยุดตัดผมก็มาบ้าน สวนเรามีทุกไม่ใช่ทุกอย่างก็มีหลายอย่าง นี่ก็จะเป็นลำไย ลำไย โกโก้โกโก้เพิ่งปลูกนะลองดู มีมะพร้าว มะพร้าวตรงนู้นมี มีไผ่มีต้นกล้วย มีเพกามีสะเดาดำมันสำปะหลังมะม่วง กาแฟ ก็มีพยุง พยุงประดู หลายอย่าง โกโก้นี่เพิ่งปลูกการทดลอง รู้เป็นยังไงไม่รู้นะลองไว้ก่อนเพื่อ เผื่อไว้เกษียณ ทำไว้ก่อน ว่ากันไปดีก็ไม่ทำอะไรเลย ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง กลับมาก็มาดูหน่อย เดี๋ยวพอกลับไปก็จะมี คุณตา เขาว่าจะดูให้ก็ไม่รู้นะว่าจะ ยังไงเพราะพืชพวกนี้มันมันไม่ใช่พืชทางบ้านเราเนาะ แต่ก็มีคนปลูกเยอะแล้วแถวภาคอีสาน เห็นเขาลงพวกอุบลอุดร บึงกาฬอะไรเงี้ยก็ปลูกศรีสะเกษก็มีปลูกเยอะแล้ว อาจจะเป็นพืชทางเลือกใหม่แบบ ใครแบบไม่อยากปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยอะไรเงี้ยเนาะ เขาก็ประกันราคามีโรงงานประกันราคา สินค้าพวกนี้ส่งออกได้เก็บได้นาน ก็ลองดูของเราปลูกแค่ ไม่เยอะ ห้าสิบต้น อาจจะไม่ได้ขายโรงงานอะไรหรอกถ้ามันยังรอดอยู่ก็อาจจะกินหรืออาจจะ กันเป็นธุรกิจครัวเรือนเล็กๆน้อยๆก็ดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็มืดมืดเหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะแต่มันเป็นอากาศหนาวมันหนาวมันเป็นเดือนพฤศจิกา นี่ก็ เนี่ยเพกาพ่อเขา ต้นใหญ่แล้วน่าจะได้กินลูกแล้วมั้ง ก็พยุงประดู เยอะมีทุกอย่าง ผักสวนครัวก็มี พริกอะไรก็มีเยอะ ทุกอย่างพ่อเขาปลูกไว้ เราก็แวะมาดูบ้างเป็นครั้งคราว ก็ประมาณนี้แหละเนาะ นู่นมีทุกอย่างเลย ได้กินไม่ได้กินก็ว่ากันไปปลูกค่ะปลูกทุกอย่าง แค่นี้นะคะ โปรดติดตามแล้วกันว่ามันจะอยู่หรือมันจะ อำลาเราไป วิดีโอโกโก้สารคามวันที่เท่าไหร่ สิบสี่ สิบสี่เดือนสิบเอ็ดสองห้าหกสามโกโก้สารคามคอยดูว่าจะเป็นยังไงจะตายหรือจะอยู่โกโก้สารคาม ติดตามตอนต่อไป
อ่ะอ่ะอ่ะอย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดปุ่มนี้เลย นี่แล้วก็กดกระดิ่งด้วย เพื่อจะได้เพื่อจะได้รับข่าวสารทั้งหมดจากช่องนะครับ